เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพุธที่ สามสิบ เมษายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ พระเจ้าจะทำให้เป้าประสงค์ของพระองค์สำเร็จสำหรับชีวิตของข้าพระองค์ ข้อพระคำหลัก สดุดี บทที่ สามสิบเจ็ด ข้อที่ ห้า ห้า จงมอบทางของท่านไว้กับพระยาเวห์ จงวางใจในพระองค์ แล้วพระองค์จะทรงช่วยท่าน อ่านพระคัมภีร์ โรม บทที่ แปด ข้อที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ ยี่สิบเก้า เพราะว่าทุกคนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้แล้ว พระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนให้เป็นตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์ เพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพี่น้องจำนวนมาก เนื้อหา ในฐานะลูกคนสุดท้องของพ่อและลูกชายคนเดียวของแม่ ผมอาจเติบโตมาเป็นเด็กเอาแต่ใจได้ แต่ผมไม่ใช่ ผมมีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นรองอธิการบดีที่อายุน้อยที่สุดในแอฟริกา และผมทำงานหนักเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น ผมได้รับปริญญาเอก ในวิชาคณิตศาสตร์เมื่ออายุ สามสิบ ต้นๆ เพื่อให้บรรลุความฝันนี้ แต่แล้วผมก็ถวายตัวให้กับพระคริสต์ และพระเจ้าทรงนำผมมาภายใต้การชี้นำของคุณพ่อฝ่ายวิญญาณผู้ล่วงลับของผมในองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ได้แต่งตั้งให้ผมเป็นผู้ดูแลทั่วไปของคริสตจักรคริสเตียนแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้าเมื่อหลายปีก่อน ผมถามพระเจ้าว่าเหตุใดพระองค์จึงปล่อยให้ผมเสียเวลาหลายปีในการศึกษาคณิตศาสตร์ ทั้งที่พระองค์ทรงทราบว่าผมจะลงเอยด้วยการเป็นศิษยาภิบาล พระเจ้าตอบเพียงว่า เราฝึกเจ้าเพื่อให้เจ้าสามารถประกาศพระกิตติคุณด้วยคณิตศาสตร์ นั่นคือ ทีละขั้นตอน ท่านที่รักของผม ท่านสับสนเกี่ยวกับเป้าประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของท่านหรือเปล่า ท่านสงสัยหรือไม่ว่าทำไมท่านถึงตัดสินใจเลือกเส้นทางนั้น ท่านไม่แน่ใจเกี่ยวกับอนาคตหรือไม่ อย่ากลัว ไม่มีความรู้ใดที่สูญเปล่า พระเจ้าจะดูแลให้ท่านบรรลุเป้าประสงค์ของพระองค์สำหรับชีวิตของคุณ ประเด็นในการอธิษฐาน พระบิดา โปรดช่วยให้ข้าพระองค์บรรลุเป้าประสงค์ของพระองค์สำหรับชีวิตของข้าพระองค์